แต่มันยิงบ่อย
เฮ้ยส่งส่งส่งเข้าไลน์หน่อยคนคนยิงผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายไอ้ที่
อายุ อายุ
ไอ้ตัวที่ฟ้องเราอะรุ่นรุ่นเดียวกับไอ้จ๋าเดียวไอ้จ๋ามันอายุเท่าไหร่วะเดียวน่าจะประมาณสี่สิบได้อะ
อ่าอ่า อืม
นี่ผู้ปกครองเด็กทักมาเพราะลูกเขามาซ้อมกิจกรรมแต่ลูกเขา
ตัวตัวเองมีรายที่ เจ้าที่บอกเป็นกระสุนอะไร
เนี่ยครับ นี่เพิ่งยิงเลยครับนี่ยังแววอยู่ เนี่ยครับ
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วนะ
คือเด็กๆครับมาซ้อมทักษะวิชาการที่จะแข่งขันทักษะวิชาการ นะครับแล้วก็ เด็กวิ่งไปแจ้ง ว่ามีเสียงเหมือนกับวัตถุมากระทบที่กำแพง มันดังปั้งปั้งสองสามครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้ครูเวร บอกว่าขึ้นไปตั้งกล้องข้างบน ข้างบนชั้นสี่เพราะผมรู้แล้วว่าบ้านนี้ยิงปืนมา เพราะเขายิงประจำ
เป็นคู่กรณีเรื่องอะไรกัน
เกี่ยวกับเรื่องเสียงครับ
ก่อนหน้า
เกี่ยวกับเรื่องเสียง
อืมฟ้องร้องทางโรงเรียน
ใช่ครับฟ้องร้องทางเรียนเรื่องเสียงแต่ทางเรียนเองก็ได้ดำเนินการกั้นแผงตัวนี้แหละแผงแผงกันเสียงเอาไว้
อืม
นะครับ แล้วเขาก็ยิงเข้ามาบ่อย ขณะเด็กเคารพธงชาติก็ยิง นะครับ
โอ้
ยิงเด็กเคารพธงชาติบางทียิงนกพิราบตกลงมาตายข้างล่าง และทางเรียนก็ได้ไปแจ้งความมาแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปแจ้งความเสร็จ ทางตำรวจก็บอกว่าไม่มีรูปถึงวันนี้ก็เลย เด็กวิ่ง
ถ่ายทั้งคลิป
ครับเด็กวิ่งมาแจ้งก็เลยให้ครูรีบวิ่งขึ้นไปชั้นสี่แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้
แล้วทีนี้ก็เอ่อหัวหลักฐาน
นะครับ ครับผม นี่นี่แค่สองนัดนะครับแต่ยิงเข้ามาเป็นสิบ ยิงเข้ามาเป็นสิบ น่าจะโดนพวกกำแพงฝั่งนู้นด้วย
พ่อ ที่คุยกันอ่ะมันก็บอกว่า ในกลุ่มกรรมการโรงเรียนเขาลงของชอแล้ว
เราก็เชยมาตลอดแต่ว่าผมมาช่วงหลังๆนี้ยับแรงขึ้นเพิ่ม
ยกมั่วนะ
ครับ ยิงเข้ามาเป็นสิบนัดนะครับวันนี้ ยิงถล่มมาเลยเด็กมันวิ่งเข้าไปเด็กมันกลัวไงได้ยินเสียงเลยเฟ้ย ถึงกลัวเขาก็รู้เขาก็เหลียเด็กไปแอบในห้อง เราก็จะเลื่อนลำโพงครับเลื่อนลำโพง เขาจะมาชี้จุดครั้งแรกๆนะครับตอนตอนปีแรกเนี่ยเขาจะมาชี้จุดเลยว่าตรงลำโพงตรงนี้ดังลำโพงตรงนี้ดังลำโพงตรงนี้ดัง เขาให้เราถอดหมดนะครับเราก็ถอดให้หมด พออยู่ๆไปเขาก็บอกว่าลำโพงตั้งเข้าหาบ้านเขาดัง นะครับให้โรงเรียนเลื่อนเราก็เลื่อนมาไว้ฝั่งนี้อีก นะครับโรงเรียนต้องเสียงงบประมาณ ในเรื่องของการเลื่อนเลื่อนเลื่อนอุปกรณ์ของโรงเรียนทั้งหมด นะครับ แล้วก็ ไอ้ลำโพงลำโพงที่มันเป็นลำโพงฮอนต่างๆเนี่ยเราถอดออกหมด นะครับตามที่เขาเขาแนะนำมา
แล้วแล้วที่ราวกั้นหรืออะไรฝาผนังทำอะไรเงี้ย
ตัวนี้ครับฝาผนังที่เราทำใหม่เรียนเลย นะครับใช้งบของของสมาคมทั้งนั้น นะครับสมาคมศิษย์เก่าสนับสนุนมา
กำแพงกันเสียง
ใช่ครับเป็นการกำแพงซับเสียงมันจะเป็นสองชั้นอยู่ครับ
ซับเสียง
เป็นสองชั้น
ครับ ท่านพร้อมแล้วบอกนะได้ครับผมในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับเนื่องจากโรงเรียนเป็นสถานศึกษา นะเรามีหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กให้ให้มีความรู้คู่คุณธรรมแล้วก็สิ่งจำเป็นสำคัญที่ผู้ปกครองจะให้ความไว้วางใจโรงเรียนก็คือความปลอดภัย ถ้าอยู่ในโรงเรียนแล้วไม่ปลอดภัยเนี่ย ความไว้วางใจผู้ปกครองคงหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องฝากเรียนฝากเรียน ทุกท่าน ที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะคู่กรณี น่าจะเห็นใจเด็กๆนะครับส่วนเรื่องเสียงเนี่ยโรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจโรงเรียนพยายามหาวิธีการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้ เกิดผลกระทบทั้งสองฝ่ายนะครับจริงอยู่ เสียงส่วนหนึ่งอาจจะดังรบกวนบ้านข้างเคียงแต่ก็อย่าลืมว่าเสียงส่วนนั้นถ้าเกิดว่าโรงเรียนเนี่ย ไม่ใช้เสียงเลย ก็จะมีผลกระทบต่อการเรียนการสอนของนักเรียนถ้าเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานกลาง มาช่วยกันพิจารณาเอาทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยทำความเข้าใจแล้วหาจุดสรุปให้ได้ว่า โรงเรียน ไม่ได้รับผลกระทบจากการเบาเสียงลงแล้วก็บ้านข้างเคียงก็สามารถที่จะผ่อนปลนที่สามารถจะรับกันได้เพราะการอยู่ร่วมกันในสังคมถ้ามันสงบสุขเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมเน้นย้ำเลยยังไงก็แล้วแต่อยากให้นักเรียนโรงเรียนหมิงซินที่ผู้ปกครอง มอบความไว้วางใจให้กับเราเนี่ยเราอยากให้ลูกเขาปลอดภัย มีความสุขนะครับครับขอบคุณครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช